ด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนเก้านะครับ เค เอส วาย ฮะโหรถจักรรถใหม่ บางคนยังไม่เคยเห็น นะครับ แล้วก็เป็นตู้นอนรุ่นใหม่นะครับ ซี เอ็น อาร์ นะครับ ถ้ามีโอกาสขึ้นได้ขึ้นเลย หมายเลขอะไรครับวันนี้ รับห่วงนะครับ ห้าสองหนึ่งเก้า ล็อตแรกนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับจะรวบรวมรถไฟตั้งแต่สี่ทุ่มตอนไม่ใช่โทษห้าทุ่มนะครับเพราะว่าเราเสียเวลามาตั้งแต่ห้าทุ่มถึงตีสามฮะจนถึงขบวนด่วนสุดท้ายของวัน นะครับจะรวมในคลิปเดียวเลย นะฮะนานๆทีจะถ่ายเท่านั้น ไม่ได้ถ่ายบ่อย หลายคนขอมาก็จัดให้นะครับเดี๋ยวจะรวมในคลิปเดียวไปเลย มีโอกาสเดี๋ยวรีวิวการเดินทางให้นะฮะขบวนนี้ หนึ่งศูนย์แปดนะฮะเอาสตอม ต้นทางรถล่าช้าไปห้าสิบนาทีแล้วก็ลดลงมาเหลือสี่สิบตอนนี้ลดลงมาเหลือยี่สิบนะฮะ ก็คือห้าสิบ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ นะครับก็ลอรี่กระดูกพิเศษหนึ่งสาม ช้าตอนที่ทำหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับไปช้าตรงบ้านด่าน นะฮะรถไปถึงทุ่มกว่านะครับ ก็เลยออกมาช้านะครับต้นทางช้าไปห้าสิบกว่า หมายเลขอะไรครับวันนี้ เอาสตอม สี่หนึ่งสามศูนย์ สี่หนึ่งสามศูนย์นะครับหัวรถจักรจากแดนใต้นะครับก็คือจากภาคใต้นั่นแหละ
สถานที่สถานีขนส่งที่สถานีขนส่งที่ขนส่ง
นะครับ
การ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  เป็นการติดตามและที่หนึ่งเร็วให้พบเครื่องของขบวน ขบวนรถเที่ยวที่สถานีที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวแรกขบวนที่หนึ่งศูนย์แปดปลายทางสถานีกรุงเทพพัทยา มีบริการ
โอเคตอนนี้หนึ่งสามมาแล้ว
ที่จัดทำที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ท่านผู้โดยสารที่จะโดยสารรถเร็วขบวนหนึ่งศูนย์แปด โปรดนำสิ่งของ
น้องถ่ายด้วยนะครับ
ที่จัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวที่รอขบวนรถด่วนพิเศษที่
ใคร โอเคก็จะรอดีกับรถด่วนพิเศษหนึ่งสาม นะครับก็หนึ่งศูนย์แปดกับหนึ่งสามก็ไม่ค่อยได้เจอกันที่ชุมแสง นะครับ นานๆทีเท่านั้นจะเจอกันครั้งหนึ่ง นะครับ นะอุ้ยของเยอะมากเลย นะฮะโอเคตอนนี้ด่วนพิเศษหนึ่งสามมาแล้ว นะครับ วันนี้หนึ่งสามก็ล่าช้าอยู่ที่สามสิบกว่านะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าคือ หนึ่งศูนย์แปดเนี่ยถ้าตามเวลาเนี่ยก็รอ <coughs> ก็รอดีหนึ่งสามมาถูกแล้ว นะครับถูกอยู่แล้วนะครับแต่บังเอิญว่าวันเนี้ย เสียเวลากันมาทั้งคู่นะครับก็เลยมาเจอกันได้ นะครับแต่มันก็ไม่ใช่ เออไม่ใช่เสมอไป นะครับไม่ได้เจอเสมอไปเอาง่ายๆนะครับนานๆทีครั้งหนึ่งจะเจอ นะครับ ครั้งหนึ่งอ่ะนะครับหรือไม่ก็เดือนหนึ่งจะเจอ นะฮะ โอเค ตอนนี้ด่วนพิเศษหนึ่งสามกำลังเร่งเครื่องมานะครับ วันนี้เนี่ยนะครับจะรวบรวมรถไฟทั้งหมด นะครับ ที่หลายคนขอมาพี่ แล้วแล้วก็มีคนถามว่าจะถ่ายขบวนเก้าถึงห้าหนึ่งไหม นะครับผมก็ยังไม่ได้ตอบอะไรนะครับ วันนี้ผมดีดเอาง่ายๆนะครับถ้าวันใดที่ดีดเนี่ยแปลว่าผมถ่ายขบวนเก้าถึงห้าหนึ่งแน่นอน นะฮะแต่ถ้าวันไหนที่ผมไม่ดีดก็แสดงว่าผมไม่ถ่ายจบ แค่นั้นเอง โอเคตอนนี้เครื่องกั้นทางนู้นลงแล้ว น้องถ่ายด้วยนะไม่รู้ว่ามาจากช่องไหน นะครับ ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งนะครับเที่ยงคืนสามสิบนาที นะฮะ มันก็มีเพลงหนึ่งชื่อว่าเที่ยงคืนยี่สิบเที่ยงคืนสิบห้านาทีนะครับของวง twenty-five Hours ก็ไปลองหาฟังกันได้นะครับ แล้วก็เพลงอยากให้เธอลองอ่ะมันจะมีท่อนหนึ่งที่ร้องว่าเที่ยงคืนสิบห้านาทีฉันนั้นแค่อยากขอจุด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 นะครับ มันมีนะครับสองเพลงนี้ไปหาฟังกันได้เลยอ่า โอเคตอนนี้เครื่องกั้นลงแล้ว นะครับผมนึกว่าจะเข้ารางสามนะฮะถ้าเข้ารางสามเนี่ยแปลว่ารอตามหลังด่วนห้าสองด้วยนะครับแต่ไม่ใช่เข้ารางสอง อ่า อ่าตอนนี้นะครับด่วนพิเศษหนึ่งสามเนี่ยจากสามสิบอาจจะลดลงมาเหลือยี่สิบกว่าหรืออาจจะสามสิบเป๊ะเท่ากัน นะครับหรือไม่ก็หนึ่งศูนย์แปดอาจจะยี่สิบกว่า นะครับ หนึ่งสามอาจจะสามสิบกว่าก็ได้ นะฮะ คือบางทีผมไม่ได้บอกหรอกว่าอ่ะขบวนนี้ล่าช้ากี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาที่รวบรวมรถไฟเป็นคลิปเดียวกันเนี่ยก็บอกเลขขบวนเฉยๆอย่าง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บอกว่าเก้าเสียเวลามาห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคไฟเขียวนะครับผ่าน <coughs> พอรถมันผ่านอยู่แล้วนะครับมันไม่จอดชุมแสงนะครับไปจอดอีกทีหนึ่งที่พิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์ศิลาอาสน์เด่นชัยบ้านปิ่นนครลำปางขุนตาลำพูนเชียงใหม่ อยู่ข้างหลังจะเป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดกับห้าหนึ่งนะครับซึ่งหนึ่งศูนย์แปดจะไปเจอ นะครับไปเจอก่อนเลยนะฮะ โอเคมาแล้วฮะด่วนพิเศษหนึ่งสามอยู่ทางนู้น เดี๋ยวมาดูกันว่า เค เอส วาย หมายเลขอะไร นะครับ บางทีผมอาจจะไม่ได้บอกหรอกว่าเออขบวนนี้ล่าช้ายี่สิบอาจจะบอกแค่ว่ายี่สิบกว่าอย่างนี้ก็ได้ อยู่ให้ห่างก่อน โอเคน้องเขาถ่ายด้วยนะฮะ น้องเขาเป็น เอฟ ซี รถไฟไทยเหมือนกัน ถ่ายก็ต้องระวังนะครับอยู่บนสถานีไม่ได้แบบว่าไปยืนตรงกลาง หมายเลขอะไรครับวันนี้ น้องถ่ายด้วยฮะ หมายเลขอะไรอ่ะ โอ้ ห้าสองสามสองรถสาม แรงจริงๆ
ขบวนที่หนึ่งศูนย์แปดปลายทางสถานี
คิด วาย ห้าสองสามสองนะฮะรถสาม
สถานีชุมแสงไปแล้วจะมีการส่งผู้โดยสาร
โอเค ออกได้ฮะหนึ่งศูนย์แปด
นครสวรรค์บ้านตากและลพบุรี
อืม
โดยสถานีต่อไปเป็นประจำสถานีชุมแสงนำ
หนึ่ง หนึ่งสามช้ายี่สิบกว่านะครับ
รถไฟโดยสารหนึ่งรางขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการ
หนึ่งศูนย์แปดเช่นกัน ยี่สิบกว่า
และหวัง ว่าโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งชาติ
แต่เวลาต่างกัน
จะมีโอกาสได้รับใช้บริการขอบคุณค่ะ
หลีกกันเบาๆนะครับหนึ่งศูนย์แปดกับหนึ่งสามซึ่งสองขบวนนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าจะไม่ค่อยเจอกันหรอกนานๆทีจะเจอครั้งหนึ่งนะฮะไม่ก็เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งอ่ะเอาง่ายๆหายากมากนะ ต่อไปก็จะเป็นห้าสอง หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์และก็ห้าหนึ่ง เป็นสวยงามฮะหนึ่งศูนย์แปด หนึ่งสาม ด่วนห้าสองคิวไฟนะครับ ตามหลังหนึ่งศูนย์แปดไปติดๆเลย หมายเลขอะไรอ่ะ ห้าสองสองสาม ด่วนพิเศษหนึ่งสี่นะครับ ก็จะล้อหลีกะรถเร็วหนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ ปกติหนึ่งสี่แทบจะไม่ค่อยหลีกที่ชุมแสงสักเท่าไหร่ นะครับ นานๆทีเท่านั้น นะครับ แค่นานๆทีครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> รับห่วงด้วยนะฮะ หมายเลขอะไรครับวันนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ด่วนพิเศษจะต้องหลีกรถเร็วนะครับ เพราะว่าบางทีรถเร็วก็หลีกด่วนพิเศษได้ ด่วนพิเศษก็สามารถหลีกรถเร็วได้เช่นกัน นะครับ หมายเลขอะไรครับวันนี้ ด่วนพิเศษหนึ่งสี่นะครับ ห้า สอง แล้ววะ ห้าสองสองเก้า ห้าสองสองเก้าล็อตสองนะครับ อ่า ปิดไฟด้วย <laughs> ตอนนี้หนึ่งศูนย์เจ็ดก็กำลังรออยู่นะครับโอเคเปิดไฟแล้ว ตู้เสบียงไทยในตำนานกลับมาแล้วฮะ อ่า ตำนานที่ถูกลืมกลับมาแล้ว ไม่ได้ขึ้นนะฮะถ้าขึ้นโดนด่าเละ ไม่มีตั๋วขึ้นไม่ได้นะครับเพราะว่าขบวนนี้เนี่ยตามหลักความจริงคือมันไม่จอดหรอกชุมแสงอะนะครับ แต่ว่าถ้ามันจำเป็นก็คือจอดล้อหลีกเฉยๆ นะครับแค่นั้นเองไม่ก็จอดรับห่วงในบางครั้ง ตอนแรกเนี่ยด่วนพิเศษหนึ่งสามเนี่ยแต่ก่อนนะครับเอาง่ายๆประวัติย่อๆแล้วกันแต่ก่อนเนี่ย มีมีรถนอนทั้งหมดนะครับ มีรถนอนทั้งหมดเลยมีตู้เสบียงที่เป็นปรับอากาศด้วยหลังๆมานะครับมีการปรับเปลี่ยน นะครับไอ้ตรงตู้เสบียงตรงนั้นท่านผู้ชมเห็นไหม นะครับตอนเนี้ยมันกลายเป็นอย่างเงี้ยปัจจุบันเนี้ยนะครับ ตู้เสบียงปรับอากาศเนี่ยเดี๋ยวนี้แต่ก่อนมันหาง่ายแต่เดี๋ยวนี้มันหายากมาก นะครับตู้เสบียงปรับอากาศก็จะคล้ายๆกับรถรถนอนนะครับแต่แค่ว่า เออผมจะพูดว่าไงเดียมัน เออมันมีแอร์อะเอาง่ายๆนะครับมันมีแอร์อะ ง่ายๆแค่นั้นสั้นๆนะครับ ปัจจุบันก็อย่างที่เห็นนะด่วนพิเศษหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสี่นะครับหนึ่งสี่นะฮะหนึ่งสี่ ก็กลายเป็นอย่างนี้ไปซะแล้วพ่วงเหมือนด่วนพิเศษทักษิณสามเจ็ดสี่ห้าเลยนะครับก็คืออ่ะตู้นอนสาม ข้างหน้าสาม หลังอีกสาม นะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลเนี่ยก็จะเพิ่มมานะครับ โอเคมาแล้วฮะหนึ่งศูนย์เจ็ดรถเร็ว กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยเที่ยวแรกของวันนะครับมาเจอเที่ยวรองสุดท้าย นะครับ หมายเลขอะไรครับวันนี้ อัลสตอมนะฮะ ตัวนอนอยู่ข้างหลังอีกนะครับ หมายเลขอะไรครับวันนี้ สี่หนึ่งสี่เก้า
ผู้โดยสารที่นั่งแลผู้โดยสารชุมแสงโปรดเวลา แปด นาฬิกา ขบวนรถจอชุมแสงสถานบังเกอร์นำส่งให้รถร่วมศูนย์ความบริการ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งและเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวที่
โอเค รถเร็วหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ
เจ็ดปลายทางสถานีเด่นชัย
หนึ่งสี่ก็กำลังออกแล้ว
ผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่สถานที่นั่งของขบวนรถให้ดูเรียบร้อย
อ่า
ท่านผู้โดยสารผู้โดยสารรถเร็วขบวนหนึ่งศูนย์เจ็ดโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่สถานที่นั่งของขบวนรถ
สี่หนึ่งสี่เก้าอัลสตอมนะฮะสีสดใหม่นะครับ โอเคตอนนี้หนึ่งสี่ก็ออกแล้ว พี่เขานอนอยู่ ออกแล้วฮะหนึ่งสี่ อ่า
สถานีรถไฟ
ออกไปอย่างสวยงามฮะ ทั้งสองขบวนเลยนะครับหนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์เจ็ดเที่ยวแรกกับเที่ยวรองสุดท้าย หนึ่งสี่ออกไปแล้ว นี่นะฮะรถเร็วยามดึก นะครับเที่ยวแรกของวันที่จอดชุมแสง ไปยังสวยงามทั้งสองขบวนฮะ หนึ่งศูนย์เที่ยวสุดท้าย ยังไม่นอนนะครับ หมายเลขอะไรครับวันนี้ ห้าสองศูนย์สี่ จี อี เอ สี่ห้าหกศูนย์ ด่วนน้ำมันสายหกสี่สองนะครับ ก็กล่าวว่าจะจะไม่ได้มาถ่ายหรอกนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดีกับขบวนอะไรนะฮะเข้ารางสอง โอเคมาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะครับ น่าจะเป็นหกสามเจ็ด นะครับ ยังไม่ใช่ด่วนห้าหนึ่งนะฮะด่วนห้าหนึ่งยังอยู่แถวเดินมาเกาะเขาทองอยู่เลย นะครับ โอเค ด่วนดำหกสามเจ็ด ถ่ายหกสามแปดไปด้วยวันนี้นะครับ ตอนแรกก็กล่าวว่าจะไม่ได้ลุกมาถ่ายนะครับ แต่คิดไปคิดมาอ่ะลุกมาถ่ายเป็นของแถมแล้วกัน นะครับ คลิปเนี่ยรวมกันประมาณ ห้าถึงเจ็ด คลิป นะครับโดยรวมนะนะครับ ถ้ารวมเป็นวินาทีเนี่ยก็อาจจะ ประมาณสิบกว่านะครับ หรือไม่ก็อาจจะมากกว่านั้น นะครับอาจจะสิบหกนาทียี่สิบนาทีอะไรก็ว่าไป โอเคไฟสีขาวอย่างนี้จำให้ขึ้นใจเลยว่าคือ คิว เอส วาย นะครับถ้าไฟสีน้ำตาลเนี่ยเดาเดาได้เลยนะครับว่าเป็น Alstom จี เอ จี เค Hitachi นะครับ จำง่ายๆส่วนรถปูนเนี่ยนะครับโดราเอมอนเนี่ยก็จะคล้ายๆ คิว เอส วาย เหมือนกัน นะครับคล้ายๆกันเลยแต่ต่างกันตรงที่ว่า คิว เอส วาย เนี่ยจะเป็นสีขาว นะครับแต่ถ้าเป็นของโดราเอมอนเนี่ยที่เป็นฟ้าเหลืองอะไรเนี่ย นะครับที่ทำรถสินค้าปูนนะครับข้างบนเนี่ยจะเป็นสีเหลืองเอ้ย ใช่เขาเอ้ยโทษข้างบนจะเป็นสีฟ้านะครับส่วนข้างล่างจะเป็นสีขาว นะครับมันต่างกันตรงนี้ นะฮะ โอเคด่วนดำหกสามเจ็ดนะครับเพราะว่าตอนนี้ในสายเหนือมีสองขบวนที่ได้ คิว เอส วาย นะครับในบรรดาด่วนนำนะ ก็คือหกสามเจ็ดกับหกสามแปดนี่แหละนะครับที่ได้ คิว เอส วาย มาทำขบวน นะครับ หมายเลขอะไรครับวันนี้ยังไม่ใช่ด่วนห้าหนึ่งนะครับ ด่วนห้าหนึ่งตอนนี้อยู่ที่สามสิบกว่า จะลงคลิปตอนไหนยังไม่รู้เลยนะครับเพราะว่าคลิปมันยาวและใช้ระยะเวลาโหลดโหลดนานมาก นะฮะ หมายเลขอะไรครับวันนี้ ห้าสอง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  ห้าสองสองสอง นะครับ ถือว่าเป็นของแถมให้ นะครับถือว่าเป็นของแถมให้ มาดึกจังเลย ตีสองสี่สิบฮะ มาก่อนด่วนห้าหนึ่งด้วย ต่อที่หกสี่สอง โหทำไมมาดึกจังนะครับบางวันเนี่ยหกสี่สองมาช่วงเช้า ไม่ใช่สิประมาณช่วงเย็น นะครับและบางวันน่ะ นะครับ เฮ้อ วันนี้เหมือนถ่ายหัวจักรเกือบครบเลยทั้ง อัลสตอม สี่หนึ่งสี่เก้า จี เอ สี่ห้าหกศูนย์ ที่ทำด่วนสายหกสี่สอง คีด วาย ที่ทำขบวนเก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งสามหนึ่งสี่ นะครับแล้วก็ฮิตาชิหนึ่งศูนย์เก้านะฮะ โหวันนี้ถ่ายเกือบเกือบครบเลยเว้ย ก็ครบแหละนะครับครบเลยนะฮะสองหนึ่งหนึ่ง จี เค ด้วย โหวันนี้เหมือนถ่ายครบทุกหัวจักรเลยเนี่ย วันนี้ถือว่า อันเนี้ยเป็นของแถม นะฮะ รถสินค้ายามดึกโห ไม่ค่อยได้เจอสักเท่าไหร่นะครับ ออกไปแล้ว เดี๋ยวรวมไปเลย ปิดท้ายชั้นสามฮะ อ่าบชสหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ ด่วนเที่ยวสุดท้ายฮะ ด่วนห้าหนึ่ง กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ หมายเลขอะไรฮะวันนี้ ล่าช้ามายี่สิบกว่านะครับ ห้าสองสองห้า